สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ เดอะเทมส์ by สิรารมย์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีดีลเด็ดประจำเดือนมีนาคมนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นบ้าน type ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โครงการของเรานะคะมีตั้งแต่ type เล็กไปจนถึง type ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านจริงกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
และนี่คือบ้านไทยใหญ่ของเรานะคะ แต่เราไม่ได้มาดูหลังนี้กันค่ะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นโรงจอดรถขนาดใหญ่ของเราจอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ ไปกันต่อค่ะ
แบบบ้านบิ๊กเบนมาพร้อมฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ ที่มาพร้อมกับห้อง Master Bedroom ที่โปร่งโล่งสบาย ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ห้องนอนทั้งสองห้องถูกออกแบบได้อย่างเป็นสัดส่วน มีทั้งสวนในตัวบ้าน และสวนสาธารณะในโครงการ
และตรงนี้นะคะจะเป็นสวนส่วนกลางของเราค่ะ ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ รวมไปถึงฟิตเนสขนาดใหญ่ของเราค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์กันสักหน่อยค่ะ โปรโมชั่นดีลเด็ดประจำเดือนนี้นะคะ แถมฟรีผ้าม่านทั้งหลัง แอร์ และดิจิตอล door lock ค่ะ แต่แต่แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีส่วนลดให้มากถึง สองแสน บาท และเท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีส่วนลดเงินสดมากถึง ห้าหมื่น บาท พิเศษเฉพาะ หนึ่ง หลังเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจโครงการ เดอะเทม ของเรานะคะ เราจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอเจอกันได้ที่โครงการนะคะ แล้วพบกันค่ะ